สรุปข่าวเด่นจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานพิธีเปิดงาน หวนคิดถึงวันวาน วันหวานหวานณอัมพวา ณ วัดอินทาราม ตำบลเหมืองใหม่ อำเภออัมพวา โดยอำเภออัมพวาจัดขึ้นเพื่อให้คนในชุมชนเกิดความตระหนักและเล็งเห็นถึงคุณค่าของการฟื้นฟู อนุรักษ์วิถีทางน้ำ รวมทั้งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความสามัคคีของคนในชุมชน และในช่วงค่ำวันเดียวกัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ สืบสานวัฒนธรรม ประเพณีไทยทรงดำ วัดใหม่บางปืน ประจำปี 2568 ณ วัดใหม่บางปืน หมู่ที่ 6 ตำบลนางตะเคียน อำเภอเมืองสมุทรสงคราม โดยวัดใหม่บางปืน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม และองค์การบริหารส่วนตำบลนางตะเคียน ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม ไทยทรงดำอันเก่าแก่ วันที่ 7 พฤษภาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นำคณะลงพื้นที่ตรวจความพร้อมเรือนจำกลางสมุทรสงคราม เพื่อเตรียมการต้อนรับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา องคมนตรี รองประธานคณะกรรมการ มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมเรือนจำกลางสมุทรสงคราม ในวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 7 พฤษภาคม ที่หอประชุมพิพัฒน์มงคล องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานแถลงข่าว การจัดงานสืบสานประเพณี วัฒนธรรมลุ่มน้ำแม่กลอง ของดีเมืองสามน้ำ และงานกาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปี 2568 8 พฤษภาคม พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา องคมนตรี รองประธานคณะกรรมการ มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมเรือนจำกลางสมุทรสงคราม และโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ 9 พฤษภาคม ที่อาคารอเนกประสงค์ 4 ชั้น วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีบรรพชาอุปสมบท โครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ และปฏิบัติธรรม เนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญของโลก เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา 9 พฤษภาคม ที่พระอุโบสถและพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วัดอัมพวันเจติยาราม อำเภออัมพวา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพิธีเจริญพระพุทธมนต์อุทิศถวายพระราชกุศล และพิธีบวงสรวง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นปฐมฤกษ์ในการบูรณปฏิสังขรณ์โบราณสถาน วัดอัมพวันเจติยาราม อำเภออัมพวา 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 9:29 น.นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรเนื่องในวันวิสาขบูชา ณ มณฑลพิธีปลูก วัดประดู่ พระอารามหลวง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระศรีมหาโพธิ์โดยพระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรเพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ 77 จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระประถม บรมกษัตริยาธิราช แห่งราชวงศ์จักรี พุทธศักราช 2568 11 พฤษภาคม ที่พระอุโบสถวัดเกตการาม พระอารามหลวง ตำบลโรงหีบ อำเภอบางคนที ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำพุทธศาสนิกชน เข้าวัดรับศีลรับพร เจริญพระพุทธมนต์ ฟังธรรมและเวียนเทียน ตามโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชา 14 พฤษภาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างความจงรักภักดี ต่อสถาบัน บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2568 แนะหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ครั้งที่ 6 ณ โดมอเนกประสงค์ วัดเจริญสุนทราราม วัดบางบ่อ หมู่ที่ 5 ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองสมุทรสงคราม 15 พฤษภาคม ที่อาคารอเนกประสงค์ 4 ชั้น วัดเพชรสมุทรวรวิหาร พระราชสมุทรวชิรโสพล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีมอบทุนการศึกษา ทุนศึกษาสงเคราะห์ ทุนสาธารณสงเคราะห์ ประจำปี 2568 เนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก 19 พฤษภาคม ที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตำบลบางจะเกร็ง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานพิธีสงฆ์งานวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งกองทัพเรือไทย 22 พฤษภาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานพิธีเปิดงาน โครงการส่งเสริมการดำเนินงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ครั้งที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ วัดเขายี่สาร ตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา 23 พฤษภาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานเปิดร้านมัจฉากาชาด ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม ในงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำแม่กลอง ของดีเมืองสามน้ำ และงานกาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปี 2568 23 พฤษภาคม ณ เวทีกลางการจัดงาน ลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานพิธีเปิด งานสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ลุ่มน้ำแม่กลอง ของดีเมืองสามน้ำ และงานกาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปี 2568 24 พฤษภาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธาน นำหัวหน้าส่วนราชการ เหล่ากาชาดจังหวัด ภาคเอกชนและประชาชน ร่วมเดินแบบชุดไทย ในงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ลุ่มน้ำแม่กลอง ของดีเมืองสามน้ำ และงานกาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปี 2568 ณ เวทีกลาง ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม 26 พฤษภาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานพิธีเปิด กิจกรรมการประกวดร้องเพลง สำเนียงเสียงแม่กลอง ในงาน สืบสานประเพณีวัฒนธรรม ลุ่มน้ำแม่กลอง ของดีเมืองสามน้ำ และงานกาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปี 2568 ณ เวทีกลาง บริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม 28 พฤษภาคม ที่บริเวณท่าน้ำวัดบางพลับ ตำบลบางพรม อำเภอบางคนที ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เพื่อแสดงความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล 11 พฤษภาคม นายกรกฎวงศ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำพุทธศาสนิกชน ร่วมกิจกรรมฟังธรรมและเวียนเทียน ตามโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา พุทธศักราช 2568 จังหวัดสมุทรสงคราม ณ พระอุโบสถ วัดประดู่ พระอารามหลวง อำเภออัมพวา 27 พฤษภาคม นายกรกฎวงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานการประชุมคณะทำงาน พิจารณาและตรวจสอบ การขออนุญาตก่อสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำ จังหวัดสมุทรสงคราม ครั้งที่ 2/2568 พร้อมนำคณะลงพื้นที่ตรวจสอบการขออนุญาตปลูกสร้าง โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง ริมคลองพงพาง โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง ริมคลองคด และโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง ริมแม่น้ำแม่กลอง 20 พฤษภาคม ที่โรงแรมโคโค่วิล ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม นายรณชัยพุ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในการแถลงข่าว การจัดงาน โครงการย้อนรำลึกแฝดอินจันทร์ มหัศจรรย์แฝดสยามคู่แรกของโลก ชาวจังหวัดสมุทรสงคราม กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28-29 มิถุนายน 2568 ณ บริเวณอนุสรณ์สถานแฝดสยามอินจันทร์ 26 พฤษภาคม นายรณชัยพุ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีจัดโครงการชูธรรมนำชีวิต จังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 7 ณ วัดดาวโด่ง ตำบลคลองเขิน อำเภอเมืองสมุทรสงคราม 26 พฤษภาคม นายรณชัยพุ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ ด้านการท่องเที่ยว ให้เกิดการขับเคลื่อนระดับพื้นที่ กิจกรรมอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมมวยไทย ณ เวทีมวยไทยชั่วคราว โรงแรมเออร์บาน่าเฮาส์ อำเภอเมืองสมุทรสงคราม 27 พฤษภาคม นายรณชัยพุ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในการแถลงข่าว การจัดโครงการของดีเมืองแม่กลอง ตะวันรอนที่ดอนหอยหลอด ประจำปี 2568 จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 12-16 มิถุนายน 2568 ณ บริเวณศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สมุทรสงคราม ตำบลบางเจเกรง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม 28 พฤษภาคม นายรณชัยพุ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธาน นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและประชาชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 5 ณ วัดธรรมนิมิตร ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม พบกับสรุปข่าวเด่นจังหวัดสมุทรสงครามได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ